ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อศรนะครับ อายุ 30 ปีนะครับ วันนี้มาปลูกผม FUE ที่ Med Master Clinic นะครับ ก็ดูรีวิวมาหลายที่นะครับ พอมาเจอของ Med Master Clinic ก็เห็นรีวิวทั้งก่อนทำแล้วก็หลังทำมีช่วง 3 เดือน 6 เดือนถึง 1 ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยก็คิดว่าโอเคนะครับ มั่นใจกับคลินิกนี้ครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำแล้วก็คิวปลูกผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะ ผมเริ่มผมบางตั้งแต่ประมาณอายุ 24-25 ครับ ปัญหาก็จะมีช่วงด้านหน้าครับ ค่อนข้างที่จะกินเข้าไปลึก ก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นจากกรรมพันธุ์ แล้วก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองด้วยนอนดึกด้วยอะไรด้วยเงี้ยครับ ก็เริ่มมีปัญหาขึ้นมาเรื่อยๆจนคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่ายังอายุน้อยอยู่ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าหลังปลูกเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ สู้ตาย ก็ตอนนี้หลังจากที่เข้าไปประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ คุณหมอก็แนะนำดีนะครับ ก็ก่อนที่จะปลูกก็มีการวาดแนวเส้นผม hairline จนกว่าเราจะรู้สึกว่าโอเค คุณหมอถึงจะทำการปลูกนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจหรือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผมนะครับ ลองเข้ามาปรึกษาที่ Med Master Clinic ได้ หรือถ้าไม่สะดวกเข้ามาก็ แนะนำให้ติดต่อเข้ามาทาง Facebook ก็ได้นะครับ ลองเข้ามาดู ก็เดี๋ยวหลังจากนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงของผมนะครับ หลังจากที่ทำไปแล้ว ก็อีกประมาณ 4 เดือน 5 เดือนก็อาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ